สภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานีน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสาร 73 ตันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่บริเวณโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดอุดรธานีนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี รับมอบข้าวสารจากสภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานีและคณะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอข้าราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกิจกรรม รวมใจพักถวายความจงรักภักดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 โดยข้าวสารที่จะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายในครั้งนี้ เป็นผลผลิตที่เกิดจากน้ำพระทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของประสงค์นิกรชาวไทยสำหรับข้าวสารที่นำมามอบแก่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และก็นำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม รวมถึงสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศ อันจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนและสังคมไทยสืบไป
ผู้มีจิตศรัทธา